ผมพลเอกชัชวาลย์ ขำเกษมครับ ผมเป็นนายทหารที่ ได้มีโอกาสตอนที่จบจากหน่วยร้อย ได้เข้ามารับราชการใน พิษณุโลก ที่ร.4003 ค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และผมก็ได้เข้าปฏิบัติการรบ ตามที่กองทัพภาคได้กรุณาสั่งการให้เข้าทำการรบ ผมได้รับบาดเจ็บ จากการรบที่เขาค้อ ผมถูกกับระเบิดของข้าศึก ขาซ้ายขาดเหนือเข่า แล้วก็ตาซ้ายบอด ต้องใช้ตาปลอม ในชีวิตของทหารทุกคน เมื่อได้มีโอกาสเข้าทำการรบ ในสถานการณ์ต่างๆเราทุกคน มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจ ที่จะทำภารกิจหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด เพื่อรักษาความมั่นคงให้กับประเทศชาติและประชาชน วันนี้ผมคือทหารพิการคนหนึ่ง ในวาระโอกาสที่ใกล้จะถึงวันทหารผ่านศึกวันที่ 3 กุมภาพันธ์ ที่กำลังจะมาถึง ผมอยากจะ ขอฝากไปยัง บุคคลทั่วๆไป โดยเฉพาะเพื่อนทหาร ขอให้ตระหนัก และรับรู้ถึง ความเสียสละของพวกเรา ที่ทำให้กับประเทศชาติ พวกเราเป็นทหารพิการ แต่ว่าในจิตใจของพวกเรานั้น ถึงแม้จะไม่ได้มีโอกาส ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติโดยตรงในปัจจุบัน แต่พวกเราพร้อมเสมอ ที่จะเป็นคน ที่สร้างสรรค์สังคมให้ดียิ่งขึ้นขอบคุณครับ